สวัสดีครับ นี่GooDy จะมารีวิวนี่ โรตีแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน หามุมไหมนะ นี่ครับโรตีแกงเขียวหวาน อร่อยน่าทาน ขอชิมรสชาติหน่อยนะ แกงเขียวหวานกำลังอร่อยกันนะครับ ใครที่กลัวไม่อิ่มนะ ขอแนะนำ เพิ่มข้าวสวยสักจานหนึ่ง ข้าวสวยสักจานเห็นไหม คุยทานกันนะครับมาลองดูกันครับเมนูใหม่ๆมีหลายเมนูเลยนะ มันจะเป็นสปาเกตตี้ เห็ดทรัฟเฟิลนี่มาใหม่เดี๋ยวหลังจะรีวิวให้ดูกันนะครับยังไงก็ติดตามกันในเพจของร้านเซ็กทูเดย์บางบอน5 ซอย 5กันนะครับ นี่GooDyขอทานก่อน ขอให้มีความสุขมากกันนะครับมาทานกันมีความสุขศุกร์เสาร์อาทิตย์มีดนตรีจากผมนะครับGooDyร้องให้ฟังกันนะครับยังไงก็ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับมานั่งทานกันตอนเย็นๆ มีดนตรีให้ฟังทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ GooDy confirm